สวัสดีค่ะ พวกเรา เอ็ม วาย พี Studio มาจากโรงเรียนบ้านแม่ยางเปรี้ยว แก้วพิสนประชานุกูล อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ สังกัดสำนักงาน เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขตหนึ่ง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมพ์ชนกปาคำ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ทำหน้าที่เขียนบทและนักแสดงค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงประภาณัฐ ถุงเงินธนบดี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ทำหน้าที่เป็นผู้กำกับและนักแสดงค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสิริยาพรความจำ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ทำหน้าที่เป็นตากล้องและนักแสดงค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภัสสร นนตา อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ทำหน้าที่ตัดต่อและเป็นนักแสดงค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวราพรจินามา อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ทำหน้าที่เขียนสตอรี่บอร์ดและนักแสดงค่ะ
คุณครูที่ปรึกษาคนสวยหนึ่ง ได้แก่ นางสาวเฟื่องฟ้า ฟุ้งเฟื่อง
และสองนางสาวจิรัชยา อัฐวงศ์
วันนี้พวกเรามานำเสนอภาพยนตร์สั้น ภายใต้หัวข้อ
ครั้งหนึ่งที่เมืองแพร่ เมืองเสน่ห์แห่งล้านนา
เรื่อง ณ
แพร่ One Day Trip
จะเป็นอย่างไรเมื่อเพื่อนสาวทั้งห้าคนได้พากันมาเที่ยวจังหวัดแพร่
เขาจะพบเจออะไรที่น่าตื่นเต้นบ้างนะ
ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ